ใครจะไปเชื่อว่าไอซ์เคยหนัก เจ็ดสิบ กิโลค่ะทุกคน ยี่สิบ กว่าโลที่ลดมาเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายเลยสักแอะ
เราพูดอย่างนี้ด้วยความมั่นใจได้ด้วยเหรอ
เอวอ่ะก็คือเล็กลงจริงๆ มีอยู่สามอย่างด้วยกันค่ะ
อันเนี้ยคือแบบจุดเด็ดเลย
ดีมากแล้วมันก็คือแบบสบายมาก พูดเลยว่าถ้าขาดเขาไปอ่ะก็คือไม่ได้จริงๆ Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้หรือว่ามามี่ไอซ์ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาทำคลิปที่หญิงสาวทุกคนอยากรู้มากๆ
ไม่ว่าจะเป็นสาวเล็กสาวใหญ่สาวแม่หรือว่าสาวไหนก็จะต้องอยากฟังคลิปนี้
เพราะมันคือวิธีการลดน้ำหนัก ยี่สิบ โล แบบไม่ได้โมแบบลดจริงๆคืออยากหัวเราะแบบเสียสติมากๆ เพราะว่าใครจะไปเชื่อว่าไอซ์เคยหนัก เจ็ดสิบ กิโลค่ะทุกคน บ้าบอมากๆ ก็คือน้ำหนักของไอซ์อะเคยขึ้นไปถึง ยี่สิบสอง กิโล
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เยอะมาก
ซึ่งเหตุของการน้ำหนักขึ้นก็คือการตั้งครรภ์การท้องใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วว่าคนท้องเขาก็ไม่ต้องน้ำหนักขึ้น ยี่สิบ กว่าโลก็ได้ไง แต่ว่าคือไอซ์ก็คือแบบ ยี่สิบ โลเลยอะไรเลย แต่ใดๆก็คือมาในวันนี้ดิฉันมีความภาคภูมิใจมากที่จะบอกว่ากางเกงตัวเก่านั้นสามารถหยิบกลับเข้ามาใส่ได้แล้วค่ะ คือแบบว่าไม่รู้จะบอกยังไงดีว่าไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะกลับมาใส่กางเกงยีนตัวนี้ได้ทุกคนดูดิมันเป็นกางเกงยีนที่แบบโชว์ขาเรียวสวยแล้วก็แบบว่าเอวอย่างงี้แล้วก็แบบใส่เสื้อแบบอย่างเงี้ยเสื้อตัวเล็กเสื้อตัวน้อยเสื้อที่มันแบบไม่ต้องแบบว่าอำพรางร่างกายทุกคนคือจะบอกว่าอันเนี้ยมันคือเป็นความภาคภูมิใจของไอมากเลยนะและคืออันเนี้ยมันยังไม่ได้กลับเข้าสู่สภาพเดิมเป๊ะน้ำหนักไอคือขึ้นมาทั้งหมดทั้งมวลเลยอะประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลและตอนเนี้ยลงมาแล้วประมาณ ยี่สิบ กิโลเหลือที่เหลือติดร่างกายตัวนี้ประมาณ สองถึงสาม กิโล
ซึ่งถือว่าโอเคมากแล้วถือว่าโอเคมากๆ
พอจะบอกว่าจริงๆเคยมีช่วงที่ไอแบบถอดใจไปแล้วอะรู้สึกว่าแบบเราไม่สามารถมีร่างกายกลับมาเป็นร่างเล็กไซส์ S ไซส์ M เหมือนเดิมได้อีกต่อไปแล้วเราคงต้องแบบว่า
ค้างเติ่งอยู่ที่ไซส์ L ตลอดไปเพราะแบบมันยากเหลือเกินมันทำไม่ได้มันแบบคือเข้าใจป่าวว่าคือเหมือนแบบลูกมันก็ต้องเลี้ยงข้าวมันก็ต้องกินมันไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
แต่นั่นแหละค่ะอย่างที่กล่าวไปว่าวันนี้มีความมันน่ามันน่ามันโหนกในการมาถ่ายคลิปนี้เพราะว่าน้ำหนักเราลงแล้วตัวเราก็กลับมาเล็กแล้วหน้าเราก็กลับมาเล็กแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะว่าเฮ้ยพี่ไอกลับมาแบบใกล้เดิมมากๆคือรู้สึกว่าแบบเนี่ยมันคือเป็นแบบมันคือเป็นเราคนเดิมที่แบบเฮ้ยมีความว่าแขนแบบได้อยู่พุงไม่ได้ว่าใหญ่ย้อยค่ะมีความว่าเล็กอะไรอย่างงี้
รู้สึกว่าเราคนเดิมกลับมาแล้ เออ ขอเล่าก่อนว่าขณะขณะนี้เนี่ยไอคลอดลูกมาแล้ว สิบ เดือนด้วยกันนะคะ เปะโชโปเชไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้ ก็เลยว่าเป็นเวลาอันดีที่วันนี้เนี่ยจะมานั่งเล่าให้ฟังกันเลยว่า เส้นทางการลดน้ำหนักเนี่ยมันเป็นยังไงมันทำยังไงทำไมถึงลดได้มันเยอะมากเลยนะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกที่น้ำหนักอาจจะขึ้นเยอะ หรือไม่ต้องเป็นคุณแม่คลอดลูกก็ได้แต่เป็นสาวๆที่อยากจะลดน้ำหนักให้ตัวเล็กลงว่าเออ เส้นทางมันเป็นยังไงอ่ะสรุปให้ฟังง่ายๆ ไอคิดว่ามีอยู่ สาม อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือใช้เครื่องมือช่วยเหลือ
อันเนี้ยคือแบบจุดเด็ดเลย
อย่างที่สองก็คือการกิน และอย่างที่สามก็คือการเลี้ยงลูก ซึ่งอย่างที่สามเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะตัดออกไปได้เลยเผื่อว่าแบบว่าใครไม่มีลูกให้เลี้ยงนึกออกปะคะก็คือเป็นกิจกรรมคือการทำให้แบบว่าในวันวันหนึ่งของเรามันมี activity มีโน่นมีนี่ไม่ได้แบบว่านั่งอยู่เฉยๆตลอดเวลาอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยไม่มีทางผอมได้สำหรับไอก็คือแบบว่ากิจกรรมก็คือการเลี้ยงลูกก็คือเลี้ยงเขาทำโน่นทำนี่แบบขยับร่างกายแบบไม่ขี้เกียจว่างั้นเถอะคือทำโน่นทำนี่ซึ่งจะบอกว่าเลี้ยงลูกเองอะไรอย่างเงี้ยข้อเนี้ยมันคือแบบช่วยเราได้เยอะมากเพราะมันจะต้องแบบ อย่างเงี้ยแม่ทุกคนเข้าใจ แต่ถ้าไม่มีลูกให้เลี้ยงก็จะต้องมีการออกกำลังกำลังกายกรุบกรุบกิบกิบอะไรอย่างงี้บ้างไหมก็ไม่แน่ใจ เพราะบอกเลยว่า ยี่สิบ กว่าโลที่ลดมาเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายเลยสักแอะ
เราพูดอย่างนี้ด้วยความมั่นใจได้ด้วยเหรอ <laughs> ก็คือค่อนข้างมั่นใจนะ <laughs> ออกกำลังกายทั้งหมดอะสองครั้งถ้วนจำได้ ครั้งหนึ่งพี่โตบังคับ ครั้งที่สองไปงานอีเวนต์
ดังนั้นหลักๆอยู่ที่สองอย่างนี้ค่ะ อย่างแรกคือเครื่องมือช่วยเหลือ เริ่มเลย เครื่องมืออันนี้เนี่ยไอซ์พูดเลยว่าน้องเขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี้ที่เคยเกิดขึ้นมาสำหรับคนที่มีหน้าท้อง น้องเขาคือ emsculpt neo คือหน้าตาเครื่องค่ะ นี่น้องเขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ คือน้องเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า HIFEM Plus บวกกับ Synchronize อาร์ เอฟ ซึ่งน้อง HIFEM เนี่ยย่อมาจาก High Intensity Focus Electromagnetic ซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูงแบบเจาะจง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของบริษัท บี ที แอล และได้รับการรับรองจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ เพื่อใช้สร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมัน
คือไม่ได้เป็นการสลายไขมันแบบหนึ่ง สอง สามออกนะ แต่เป็นการค่อยๆลดไขมัน เพราะว่านี่มันคือเป็นการเลียนแบบการออกกำลังกาย
คือเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าออกกำลังกายปุ๊บไขมันหายปั๊บผอมปุ๊บมันจะไม่ใช่ใช่ปะคือเครื่องนี้เนี่ยมันคือการเลียนแบบการออกกำลังกายเลย แต่ว่าไม่ต้องออกกำลังกายเองเหมือนเป็นการแบบว่านอนเฉยๆแล้วก็ให้เครื่องทำงานไปแล้วก็เราก็เหมือนได้ออกกำลังกายเขาบอกว่าการใช้เครื่องนี้เนี่ยหนึ่งครั้งเหมือนเราได้ซิทอัพ สองหมื่น ครั้ง หรือออกกำลังกายแบบฮิต สิบสองถึงสิบหก สัปดาห์ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเหมือนเป็นเตาเผาชั้นเยี่ยมทำให้ระบบเผาผลาญดีไขมันค่อยๆสลายหายไปโดยที่หน้าท้องไม่หย่อนคล้อย
คือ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 ขอเล่าก่อนเลยว่าเป็นหญิงคลอดบุตรน่ะก็คือท้องมันจะมีความแบบดึงดึยสบุยหึยหลุยมันคือเหมือนแบบมันเคยยืดใช่ปะแล้วมันก็หดใช่ปะมันจะมีความแบบดึงดึยดึงดึยบึงบึยบึงบึยอย่างเงี้ย
แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยมันจะไม่ทำให้หน้าท้องแบบบึ่งบุยบึ่งบุยกันเลยกึ๋ยๆทำให้หน้าท้องมันแบบกระชับคือเขาช่วยให้ร่างกายเกิดกระบวนการสลายไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวแล้วก็ในช่องท้อง ประเด็นที่ไอคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือ น้อง emsculpt neo เนี่ยทำแล้วไม่เจ็บเลย คือมันสบายมาก คือมันนอนทำมันคือแบบไม่มีความเจ็บปวดรวดร้าวในการทำเลย ซึ่งไอว่าดีมาก แล้วมันก็คือแบบสบายมาก ซึ่งความไม่เจ็บอะเข้าใจป่ะปกติจะผอมได้แต่อะไรเงี้ยมันต้องเหนื่อย มันต้องยาก มันต้องลำบาก มันต้องเจ็บปวดเจ็บตัวอย่างเงี้ย ซึ่งพอมันไม่เจ็บเลยอะมัน so chill มันง่ายมาก ซึ่งไอก็คือไปทำมาที่คลินิก Amarante นะคะ ซึ่งเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Amarante Clinic ค่ะ วันนี้เนี่ยไอซ์จะมากำจัดพุงส่วนเกินไป ก็คือต้องบอกเลยว่าเราอะไม่ได้ทำอะไรเลยหมายถึงว่า <laughs> ออกกำลังกายก็ไม่ออก อาหารก็ไม่คุม แล้วก็แบบใช้ชีวิตปกติมากเวอร์แล้วมันก็จะมีตรงส่วนที่เป็นพุงนี่เลยค่ะ นี่คือภาพ before นะคะ นี่คือพุงของดิฉัน ซึ่งมันยังเหลืออยู่ ซึ่งจริงๆอ่ะก็ผอมลงเยอะมากแล้วจากตอนที่คลอดลูกใช่ไหม แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็ยังเหลืออยู่นี่เนี่ยมันเป็นพุงที่เหมือนแบบเป็นเนื้อส่วนเกินที่มันแบบเอ๊ะเจ้าตรงนี้ออกไปยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมซึ่งวันนี้เราก็จะมาใช้เทคโนโลยีให้เทคโนโลยีช่วยเหลือในการทำพุง แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วเขามีเทคโนโลยีใหม่ที่แบบสามารถช่วยทำหน้าให้แบบฮึบขึ้นได้ด้วย ก็จะมาทำในวันนี้เลยค่ะ
ก็คือเครื่องเริ่มทำงานแล้วค่ะ มันรู้สึกเหมือนว่าเราแบบ รู้สึกเหมือนมันเกร็งท้องขึ้นมา แต่ว่าแบบไม่เจ็บปวด คือแบบว่าถ้าเกิดว่าใครกลัวเจ็บอะเครื่องเนี้ยไม่เจ็บ มันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบเกร็งๆท้อง แล้วก็รู้สึกจั๊กจี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะแบบอุ่นๆ ไม่ร้อนด้วยนะ อุ่นๆ แล้วก็แบบเนี่ย ตรงนี้แหละ ก็จะเวลาพูดมันก็จะเหมือนแบบต่อสู้กับท้องตัวเองนิดนึง ซึ่งเขาบอกว่าเครื่องอ่ะ ก็คือมีได้ไปถึงเลเวลร้อย ซึ่งตอนนี้ของไออยู่ที่หกสิบ หกสิบ ซึ่ง เคยคิดว่าเครื่องเนี้ยมันไม่ควรพูดตอนระหว่างทำแล้วจริงๆแล้ว มันรู้สึกเหมือนเกร็งท้องอะ แค่นี้นะ บาย
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วค่ะ
ชิลมากเลยค่ะดิฉันรู้สึกว่าเป็นการเสริมสวยที่รู้สึกว่าแบบไม่เจ็บปวด แล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามาก เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยทำครึ่งชั่วโมงใช่ปะเหมือนกับซิทอัพไป สองหมื่น ครั้ง ตั้งแต่เกิดมา สามสิบ ปีเนี่ยซิทอัพไม่ถึง สองร้อย ครั้งด้วยซ้ำไป ซึ่งวันนี้แบบ สองหมื่น ครั้ง ตอนเนี้ยรู้สึกว่าผอมแล้ว คือไม่รู้ว่าผอมหรือยัง แต่รู้สึกว่าแบบเหมือนเครื่องมาทำอะไรสักอย่างกับตัวเราอะแล้วก็แบบโอเคมาก ไม่เจ็บปวด ดีใจมากที่มันไม่เจ็บปวดค่ะ
และนี่คือเป็นอีกหัวหนึ่งนะคะนี่ก็คือเป็นเครื่อง emsculpt neo เหมือนเดิมแต่ว่าเนี่ยมันเป็นเครื่องที่แบบทุบเอวเราอะคือเมื่อกี้มันตรงกลางใช่ปะก็คือตรงใจกลางพุงแต่ว่าเนี่ยมันคือแบบเอวซ้ายเอวขวาซึ่งแบบปกติจะต้องเหมือนแบบว่าเนี่ยทำท่าซิทอัพแบบเนี้ยแบบเนี้ยแต่ว่าเนี่ยก็คือไม่ทำเขาบอกว่าเอวมันก็จะแบบเริ่มขึ้นมาซึ่งปกติอะเครื่องอะมันจะไม่มีเครื่องไหนที่มันแบบเก็บกระชับตรงข้างๆเอวนึกออกไหมซึ่งเครื่องนี้ก็คือเก็บกระชับข้างเอว เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเตรียมตัวในการทำ M Face ซึ่งก็คือทำให้หน้าเราแบบยกกระชับ ทำหน้าฮึบขึ้นไป ก็ทำให้หน้าเล็กลง คือต้องบอกว่าการเป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ยมันไม่ใช่สามารถทำทุกกิจกรรมได้ มันจะต้องแบบให้ปลอดภัยต่อลูกน้อยด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ M Face ค่ะ
อ่าอันเนี้ยมันตอนทำมันจะอุ่นๆ แล้วก็กระตุกกระตุกเหมือนตอนทำ
ค่ะ
emsculpt บ้างนะครับ
อา
แต่ว่ามันจะไม่ได้แรงเท่า มันจะเป็นลักษณะแบบกระตุกเบาๆนิดๆคือเหมือนกับมันมีใครมาดึงมุมปากเราขึ้นอย่างนี้กับอาจจะรำคาญตรงนี้นึงคือเหมือนใครดึงคิ้วเราขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
เริ่มมีความรู้สึกอุ่นๆ แล้วกระตุกบ้างเล็กน้อย
อืม อืม
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ แต่ว่า
มันเหมือนอะไรแปลกๆนิดนึง
เฮ้ย ใช่ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมีมดอยู่ที่หน้าเรา เฮ้ย ทุกคน ตื่นเต้นอะ
ขอดูด้านตรงนิดนึงนะครับ ผมขอเช็คกล้ามเนื้อหน่อย โอเค
อืม อืม <chuckles> จบการทำทรีทเมนต์ในวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณหมอต้นนะคะ ที่อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งทีนะคะ จาก Amarante นะคะ ก็คือเดี๋ยวมาทำอีก สาม ครั้ง เพราะว่าทรีทเมนต์เนี่ยทั้ง M Face แล้วก็ emsculpt neo เนี่ยทำ สี่ ครั้งรู้เรื่อง ครั้งนี้ครั้งแรก บอกเลยว่าประทับใจมาก เพราะว่าไม่เจ็บ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาลุยอีก สาม ครั้งค่ะ กลับมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ วีคที่สองนะคะ นี่กับเครื่องเดิมนะคะ emsculpt ก็เดี๋ยววันนี้จะทำเอวก่อน แล้วค่อยมาทำพุงความรู้สึกหนึ่งวีคที่ผ่านมาก็คือ รู้สึกว่าแบบผอมลงใจนะคะ รู้สึกว่าแบบผอมลงเลยแต่ว่าคือชั่งน้ำหนักคือเท่าเดิม ความรู้สึกมันรู้สึกเหมือนตัวเราเล็กลง แต่น้ำหนักเท่าเดิม แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไง แต่ว่ารู้สึกว่าผอมลง พี่จะถ่ายสิเดี๋ยวพี่จะร้องไห้นะ
ร้องไห้คิดถึงพี่โต้ ไม่ได้ร้องไห้ซะหน่อย ทุกคนคิดเก่ง ไม่ได้ร้องไห้ซะหน่อย
ดูดิ บ่อยครับยิ้มเยอะเลยครับนะครับ ยิ้มทีนะครับปล่อยครับ
สำหรับวิธีการทำบอกเลยค่ะว่ามันคือง่ายมากๆก็คือแค่เรานอนเฉยๆมีเครื่องมือมาติดนอนครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วจ้าทำแค่สี่ครั้งสัปดาห์ละครั้งครั้งละสามสิบนาทีรู้เรื่องเลยเห็นผลเลยแต่ไม่ได้เห็นผลทันทีนะคะมันจะค่อยๆเห็นผลและค่อยๆเห็นผลดีที่สุดเนี่ยสามเดือนให้หลังซึ่งร่างนี่ของไอเนี่ยก็คือผ่านจากวันแรกมาประมาณสองเดือนกว่าๆพอดีแล้วมันก็คือเหมือนแบบไม่น่าเชื่อว่าพุงวันนั้นนะมันจะมาเป็นวันนี้ได้จริงๆมันแบบบ้าบอมากและคือผลลัพธ์นี้ได้อยู่ได้เป็นปีนะคะไม่ต้องมาทำซ้ำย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 ้ำบ่อยๆส่วนเรื่องอันตรายต่างๆเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะปลอดภัยมากๆเขามีผล เอ็ม อาร์ ไอ มาด้วยไม่เจ็บสบายง่ายไม่อันตรายแถมเห็นผลชัดเห็นผลนานเลิศค่ะก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยค่ะพุงของดิฉันน่ะคือแต่ก่อนน่ะมันจะเขมวไม่ได้ทุกคนมันเหมือนแบบพอเราคลอดลูกไปอ่ะเหมือนแบบกล้ามเนื้อแล้วมันแบบอ่อนแรงไปหมดอ่ะคือมันมีการหน้าท้องแยกของคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกนึกออกไหมคะซึ่งเครื่องเนี้ยมันช่วยด้วยมันทำให้รู้สึกว่าเราสามารถแบบเขมวพุงได้อีกครั้งหนึ่งไม่ไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะคือเหมือนแบบว่าก่อนอันนี้มันเหมือนมันไม่มีกล้ามเนื้อเลยแม้แต่นิดเดียวอะเขมวพุงก็ยังไม่ได้แต่วันนี้คือรู้สึกว่าแบบเขมวได้แล้วก็ทำให้แบบมี core body ที่ชัดขึ้นมันคือเหมือนแบบรู้เลยว่ากล้ามเนื้อตัวนี้มันถูกสร้างขึ้นมาแล้วมันแข็งแรงขึ้นเอวอ่ะก็คือเล็กลงจริงๆกลับมาใส่เสื้อผ้าตัวที่คิดว่าไม่มีทางจะใส่ได้แล้วแน่ๆได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พุงปกติเนี่ยเวลาเรากินข้าวปุ๊บอะพุงไอ้อะมันคือกินปุ๊บพุงยื่นปั๊บเข้าใจว่ากินปุ๊บพุงยื่นปั๊บปะแต่ว่าพอทำอันนี้เสร็จปุ๊บอะพุงมันไม่ได้ยื่นแบบเหมือนมันมีอะไรไว้ให้ยึดเกาะมันไม่ยื่นเหมือนเคยอะค่ะทุกคน น
ก็คือชอบเครื่องนี้มาก รักเครื่องนี้มาก emsculpt neo นะคะ คือเป็นอะไรที่แบบ I love มากในทุกแง่มุม ถ้าเกิดมีโอกาสอ้วนใหม่ ก็คิดว่าต้องกลับมาซบอกเครื่อง emsculpt neo อีกเช่นเคย เพราะมันแบบมันดีมากๆจริงๆ แบบ love ทุกแง่มุมแบบรักมากๆ
ไอทำหนึ่งคอร์สถ้วนนะคะ ตามแนะนำก็คือ สี่ ครั้ง เอ้ย แต่ว่าไปทำมาที่คลินิก Amarante ซึ่งคุณหมอแนะนำอีกเครื่องหนึ่งชื่อว่า M-Face คือเป็นญาติกันเมื่อกี้ emsculpt neo ใช้ทำพุงใช่ไหมคะ มันมีเครื่องใหม่เพิ่งออกมาชื่อว่า M-Face ซึ่งเครื่อง M-Face เนี่ยหลักการเดียวกันเลยค่ะ เป็นเครื่องที่แบบช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้กับหน้าของเรา คือหน้าของเราก็จะแบบว่ามีกล้ามเนื้อมีไขมันมีเล็บไม้ใช่ปะคือเครื่องนี้เนี่ยมันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อทำให้หน้าของเรามีความแบบตึงขึ้น ซึ่งก่อนที่จะไปทำหน้าก็มีความแบบหอยมากๆ แล้วก็หลังทำก็คือหน้ามีความแบบฮึบขึ้นมาด้วยเครื่อง M-Face นี้ค่ะ โดยตอนทำอะเนาะหมอเขาก็ต้องมีการแบบว่าติดเครื่องมงเครื่องมือต่างๆ ไปที่หน้าของเรา เสร็จปุ๊บเครื่องก็จะกระตุกหน้าเราแบบปุ๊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 บอะไรอย่างเงี้ย ไม่เจ็บนะคะ แต่ว่ารู้สึกแปลกๆนิดนึง ก็คือทำคู่กันไปเลยนะคะสี่ครั้งพอกระทำพุงเสร็จปุ๊บผลลัพธ์ก็คือจึงหน้าแบบวีเวอร์แต่ว่าไม่ใช่แค่หน้าวีขึ้นเท่านั้นค่ะ เนื่องจากว่าน้องเขามี อาร์ เอฟ ใช่ไหม เขาช่วยทำให้หน้าของเรามีความแบบว่าเด้งดึงเต่งตึงขึ้น มีการแบบว่าช่วยสร้างคอลลาเจนหน้ามันจะมีความแบบว่าใสปริงผิวดูดีขึ้น ชอบมากทั้ง M-Face emsculpt neo นี่คือแบบ love มากๆ
ถ้าเกิดจะไปตามคอยในทุกคนขอให้ดูว่าน้องเขาเนี่ยเป็น M Face กับ emsculpt neo ที่มาจาก บี ที แอล ใช่ไหมต้องดูเครื่องนะ เพราะว่าเครื่องอันเนี้ยมันมีหลายแบบไอ้ช่วยสลายไขมันลดพุงเนี่ยมันมีหลายแบบมันมีหลายอย่าง
ซึ่งอันนี้ต้องเป็นเครื่อง emsculpt neo กับ M-Face ของ บี ที แอล เท่านั้นนะคะที่ไอใช้ อื่นๆคือไม่แน่ใจผลลัพธ์เด้อ เพราะว่าที่ดิฉันลองน่ะก็คือเครื่องนี้เด้อ จบไปในส่วนของเครื่องมือช่วยเหลือที่พูดเลยว่าถ้าขาดเขาไปอ่ะก็คือไม่ได้จริงๆ คือไอบอกเลยว่าที่ร่างไอมันเปลี่ยนได้เนี่ยก็ต้องแบบขอขอบคุณแบบไหว้เลย
ไหว้เครื่องไหว้คุณหมอไหว้คลินิกไหว้ทุกคนที่ทำสิ่งนี้ขึ้นมา
มันช่วยให้ร่างไอมันกลับมาได้จริงๆ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทำเครื่องนี้แล้วบอกว่า
กินทุกอย่างที่ขวางหน้ากินไม่เลือกกินเยอะมากกินบุฟเฟ่กินทุกอย่างเนี่ย
มันก็คือไม่ใช่ คือในส่วนของการกินเนี่ยไอก็ไม่ได้ถึงขั้นควบคุมอาหารนะคะ แต่ว่าไออะมีการลดน้ำหวาน คือสารภาพตามตรงเลยค่ะว่าไอซ์เป็นคนแบบติดกินน้ำหวานมากๆ เป็นคนที่ชอบกินของหวาน แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นคนกลัวหิวอะเราต้องหาอะไรสักอย่างกิน เพราะว่าเรากลัวที่จะหิว คือไม่ชอบความรู้สึกหิว รู้สึกว่าถ้าเกิดหิวอะเราจะทำงานไม่ได้ เราจะเหนื่อย เราจะแบบไม่โอเค ก็เลยเป็นคนกลัวหิว ต้องหาอะไรมากินตลอดเวลา ต้องให้ท้องอิ่มตลอดเวลา เพราะว่ากลัวหิว ซึ่งจะบอกเลยว่าในส่วนของน้องน้ำหวานเนี่ยไอว่าอาจจะเป็นจุดที่แบบทำให้เกิดไขมันพอกพูนได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าไอกินน้ำหวานเยอะมาก ก็เลยทำการลดละเลิกน้ำหวานนะคะ แบบไม่กินน้ำหวานอีกต่อไปแล้ว เพราะว่านี่คุณพี่สาวสุดที่รักของดิฉันทำสิ่งนี้มาให้ค่ะ Twentyfor โกโก้น้องคนนี้เลยโกโก้นะคะ เป็นโกโก้แบบนี้หน้าตาแบบนี้ กล่องน่ารักมากไม่ไหวนี่ข้างในมันจะเป็นซองแบบนี้ค่ะ น้องเขาเป็นโกโก้แบบชงดื่มนะ ก็คืออันเนี้ยชงกับน้ำร้อนน้ำอุ่น หรือว่าจะกินเย็นๆก็ได้ ก็คือชงแล้วก็กิน คืออันเนี้ยไอกินแทนน้ำหวานระหว่างวัน หรือบางเช้าที่ไออะรู้สึกไม่ได้หิวมาก แต่รู้สึกว่าต้องกินอะไรสักอย่างก่อนที่จะไปกินมื้อตอน สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย ก็เลยจะกินน้องโกโก้คนเนี้ยตอนเช้า ซึ่งไอจะบอกเลยว่าที่ไอสามารถเปลี่ยนมากินน้องโกโก้คนนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะรสชาติ
คือรสชาตินางคือแบบดีมาก คือมันมีความหอมของโกโก้ แต่มันก็ยังมีความหวาน คือมันไม่ได้เป็นโกโก้ที่ขมนึกออกไหม
คือใครชอบกินโกโก้ขมๆเนี่ยอาจจะไม่ชอบอันนี้เพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยไม่ใช่โกโก้สายขมแต่เป็นโกโก้สายอร่อยเป็นโกโก้ที่แบบหอมหวานมันแล้วก็กลิ่นดีแล้วก็แบบอร่อยอย่านึกออกปะคือชงกินแบบร้อนๆก็ได้หรือเย็นๆก็ได้ถ้าเกิดคิดถึงเครื่องดื่มยามบ่ายก็คือ Twentyfor ได้เลยคือยอมกินเพราะหนึ่งพี่สาวที่เป็นเภสัชกรเป็นคนทำให้คิดว่าปลอดภัยแน่ๆและสองน้องเขาอร่อยจริงๆค่ะซึ่งไอคิดว่าพฤติกรรมการกินน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือไออะไม่ได้อดอาหารเลยกินอิ่มตลอดแต่ว่าเปลี่ยนคือเลือกกินสิ่งที่มันมีประโยชน์มากขึ้นคืออย่างน้ำหวานที่มันแบบอู้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเราก็กินน้ำหวานที่มันแบบอ่ะดูมีประโยชน์อะไรอย่างงี้หรือว่าอาหารที่เราจะกินเข้าไปอ่ะไอก็เลือกกินดีๆคือหลังๆมันนี้กินข้าวที่บ้านตลอดเลยเพราะว่ามันจะควบคุมได้ไงว่าเราจะกินแค่นี้นะเราจะไม่กินเยอะไปมากกว่านี้แต่สำหรับโกโก้นี้เนี่ย Twentyfor นะคะก็ต้องบอกเลยว่าน้องเขาอ่ะก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยเฮลก็ช่วยได้มากจริงเพราะว่ามันเป็นโกโก้ที่แบบหวานแล้วก็อร่อยแต่ว่าไม่อ้วนแล้วเขาก็มีแบบว่าไฟเบอร์
ไฟเบอร์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้ขับถ่ายเป็นอย่างดีอะมันทำให้ร่างของเรามีความแบบแน่นๆบวมๆตุยๆยังไงไม่รู้
แต่ว่าเนี้ยพอเขามีไฟเบอร์อ่ะมันทำให้การขับถ่ายอ่ะเป็นไปได้ง่ายมันก็คือแบบเออลดเลยแล้วก็คือถ้าเกิดว่าแบบ
หิวอยากกินอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่ได้อยากกินขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยมันก็ช่วยให้อิ่มได้ดีมากๆ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทั้งวันไม่กินอะไรเลยกินแต่โกโก้เป็นอาหารนะคะไม่ได้นะคะก็ต้องกินอาหารตามปกตินะคะแต่ว่ากินอันเนี้ยแทนของหวงของหวานไปอะไรไปและทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวทั้งหมดนี่มันต้องเกิดขึ้นจากการแบบทำไปเรื่อยๆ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 ไม่ใช่ว่าแบบว่า
กินข้าวผอมๆอยู่สองวันที่เหลือก็กินจัดเต็ม
มันก็ไม่ได้คือไอ้แบบทำสิ่งเนี้ยแบบว่ากินของไม่หวานแล้วก็กินอาหารดีๆเนี่ยตั้งแต่คลอดลูกมาน่ะก็คือกินแบบว่าดีๆอะค่ะก็คือทุกอย่างต้องใช้เวลา และนี่ก็คือเส้นทางการลดน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลของไอซ์ค่ะทุกคนบอกเลยว่าไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมารีวิวสิ่งนี้ได้ในวงเล็บเพราะว่าไม่คิดว่าจะลดได้ <laughs> แต่คือเนี่ยมันคือ ยี่สิบ กิโลจริงๆทุกคนที่ไอลดมาได้แบบ healthy มีความสุขไม่ทรมานร่างกายตัวเองไม่ทรมานอะไรของตัวเองเลยใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากๆก็เลยเอามาแชร์เอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะว่าตัวช่วยต่างๆของไอซ์เนี่ยมีอะไรกันบ้างเผื่อใครที่กำลังลดน้ำหนักจะได้เอาตัวช่วยไปลองใช้กันดูและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังลดน้ำหนักทุกคนนะคะคือไอเข้าใจว่ามันจะมีจุดที่แบบว่าเราคงไปไม่ได้เราเราคงทำไม่ได้ขอบอกเลยว่าอย่ายอมแพ้เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและไอเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้แต่ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งด้วยค่ะ
บวกกับตัวช่วยดีๆด้วยค่ะ ถ้าเกิดใจแข็งแรงแต่ไม่มีตัวช่วยก็คือยาก ต้องมีใจที่แข็งแรงบวกตัวช่วยถึงจะสามารถทำได้ค่ะ
เป็นกำลังใจทุกคนค่ะสู้ๆนะคะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย